ยอดวิถีแห่งปีศาจ บทที่ 263 สถานการณ์ 1 หยุดนะซั่งหยางคุณอวินตะโกนอย่างโมโห แต่ลู่เซิ่งคร้านจะสนใจเขาเป็นแค่คุณชายไม่กี่คนเมื่อครู่แค่พูดไป 2-3 ประโยคก็รู้สึกเสียเวลาแล้ว หลังจากฝึกฝนร่างมารอัคคีแค้นสำเร็จเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากายเนื้อขาองค์ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งความร้อนและเปลวเพลิงที่น่าสะพรึงนั้นทำให้เขารู้ว่าเขาในวันนี้ก้าวข้ามจากสภาพผู้ทำลายล้างซึ่งเป็นระดับสูงสุดเมื่อก่อนหน้าไปถึงขอบเขตใหม่แล้ว นี่ยังแค่ฝึกฝนร่างมารเพิ่มร่างเดียวทั้งยังเหลือร่างมารอีก6ร่างถ้าหากว่าฝึกฝนสำเร็จทั้งหมดไม่รู้ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นถึงขั้นไหนในตอนสุดท้าย เขาคาดหวังยิ่ง ซั่งหยางเพ่ยเพ่ยมองพวกคุณอวินอย่างเห็นใจ นางได้ยินเรื่องของซั่งหยางรั่วกับซั่งหยางคุณอวินมาก่อนแล้วคุณชายจากตระกูลย่อยผู้นี้ตกหลุมรักคุณหนูซั่งหยางรั่วมานานกลับนึกไม่ถึงว่าผู้เป็นตาหรือผู้อาวุโสในครอบครัวฝ่ายหญิงกลับไม่ชอบเขาแต่เลือกลู่เซิ่งคุณชายลู่ที่มีศักยภาพแทน ถึงแม้สุดท้ายจะไม่สำเร็จเพราะตัวซั่งหยางรั่วขัดขวางเองแต่เรื่องนี้นับว่าบุรุษสองคนสร้างความแค้นต่อกันแล้ว เพียงแต่สิ่งที่ทำให้คนนึกไม่ถึงก็คือลู่เซิ่งจำไม่ได้แม้แต่ซั่งหยางรั่วลืมเรื่องราวก่อนหน้านี้จนหมดสิ้น กลับมาเดี๋ยวนี้ซั่งหยางคุณอวินถูกสหายฉุดดึงตัวไว้แม้ปากจะตะโกนอย่างไม่ยินยอมแต่สุดท้ายก็สู้แรงคนมากไม่ไหวท้ายที่สุดลู่เซิ่งก็ออกจากป่าไผ่ไปอย่างเชื่องช้าโดยที่ซั่งหยางคุณอวินที่อยู่ด้านหลังทำอะไรไม่ได้ เขาเปิดถุงที่ได้มาออกด้านในบรรจุขวดเล็กๆและถุงหนังจำนวนไม่น้อยด้านบนติดคำเรียกชื่อตัวยาแต่ละชนิดไว้ส่วนใหญ่ในนี้เอาไว้เสริมพลังอย่างที่เหลือเป็นของบำรุงที่เอาไว้เสริมการขาดสมดุลของร่างกาย เพ่ยเพ่ยกล่าวด้วยรอยยิ้มขึ้นที่ด้านข้าง น่าเสียดายที่คุณชายลู่ไม่ได้ลองฤทธิ์ยาในศาลาแดงนางใช้หน้าอกเสียดสีกับศอกของลู่เซิงไม่อย่างนั้นให้เพ่ยเพ่ยช่วยคุณชายทดลองอานุภาพของผงยาเหล่านี้ที่นี่ดีหรือไม่เสียงของนางอ่อนโยนไร้เรี่ยวแรงตางามดั่งผ้าไหมแทบจะแนบตัวติดร่างลู่เซิง ลู่เซิงจะทดลองผงยาที่มีความเป็นมาไม่แน่นอนนี้ได้อย่างไรนอกเสียจากว่าตัวเขาควบคุมการกลั่นด้วยตัวเองไม่อย่างนั้นเขาไม่มีทางใช้ร่างกายตัวเองทดลองยาที่มาจากภายนอกเหล่านี้มั่วซั่ว ช่างเถอะจริงด้วยงานชุมนุมที่เจ้าพูดถึงเล่าลู่เซิงไม่สนใจสตรีที่เห็นได้ชัดว่าเข้าสังคมเก่งประเภทนี้แม้แต่น้อย เจ้ากะงานชุมนุมอยู่นอกป่าไผ่ใกล้กับหอคอยด้านข้างมี อยู่ๆเพ่ยๆก็หยุดพูดสายตามองไปยังทิศทางของศาลาแดงที่อยู่ไกลๆอย่างงุนงงอยู่บ้าง ลู่เซิงหันไปดูกลับพบว่าตอนนี้ศาลาแดงที่เพิ่งสงบเงียบมีเปลวเพลิงพวยพุ่งพุ่งสู่ท้องฟ้าควันสีดำกับความร้อนที่เกิดจากไฟแผ่ลามไปรอบๆอย่างช้าๆทั้งยังได้ยินเสียงแตกปะทุดังเปรี้ยๆอย่างแผ่วเบาจากที่ไกลๆไฟไหม้หรือลู่เซิงเอ่ยอย่างสงสัย หลี่ซุนซีกระชับหน้ากากปีศาจกระทิงบนศีรษะขณะพาคนที่เพิ่งช่วยออกมาจากศาลาแดงเดินออกจากถ้ำพร้อมกับซุนเมิ่งที่มีฉายาว่าไฟราตรีอย่างเงียบๆสิ่งที่บังเอิญก็คือยอดฝีมือสองคนที่เฝ้าประตูผละจากไปเพราะเรื่องอื่นไม่สังเกตเห็นคนที่เดินออกมาจากด้านใน เปลวเพลิงที่ถูกจุดย้อมท้องไฟรำรำตราสีดำสนิทไปมากกว่าครึ่งเสียงขอให้ช่วยดับไฟอันสับสนดังมาแต่ไกล หลี่ซุนซีมองไฟด้านล่างพลางระบายลมหายใจเบาๆดีที่ทางอินจือทำสำเร็จไฟสามกำเนิดนี้ไม่อาจใช้น้ำธรรมดาดับได้อีกความรุนแรงแบบนี้ก็ยากจะควบคุมได้เหมือนกันแต่ว่า1ใน9ตระกูลอย่างตระกูลซั่งหยางมีพลังเต็มเปี่ยมจะวัดด้วยหลักการทั่วๆไปไม่ได้เด็ดขาดพวกเราต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุด ซุนเมิ่งพยักหน้าเวลานี้ยอดฝีมือผู้โหดเหี้ยมที่ถูกหลี่ซุนซีลักพาตัวออกมาจากตระกูลผู้นี้ไม่มีความดุร้ายเหมือนที่เจอในตอนแรกอีกแล้วเป็นแค่คนหนุ่มผู้เป็นโรคหมกมุ่นธรรมดา ต่อให้เขามีพรสวรรค์เหนือใครแต่พอได้พบเจอกับหลี่ซุนซีที่เขาถือว่าเป็นสหายอย่างแท้จริงก็ยังยินยอมเข้าร่วมในความวุ่นวายนี้ ทั้งสองบุกเข้าศาลาแดงในสวนปัญญาของตระกูลซั่งหยางเพียงเพื่อช่วยเหลือเหลียนจีเด็กสาวที่รู้จักกันไม่นานและประสบเรื่องราวที่น่าเศร้า ตอนนี้พอหลี่ซุนซีนึกถึงก็หวาดกลัวอยู่บ้างยามอยู่ด้านในศาลาแดงหากไม่ระวังนิดเดียวจะถูกผู้เฝ้าดูค้นพบพลังรังสีของบ่ออาวุธศักดิ์สิทธิ์สี่แห่งที่อบล้อมอยู่นั้นไม่ใช่ของที่จะล้อเล่นด้วยได้ ยังดีที่ตอนนี้ออกมาได้แล้วพวกเราจะจากไปทันทีทางอินจือพวกเรามีวิธีแจ้งข่าวอยู่ไปเถอะ พี่ใหญ่หลี่จริงๆจริงๆพวกท่านไม่ต้องสนใจข้าก็ได้นี่เป็นชีวิตของข้าเหลียนจีทำหน้าเศร้าสร้อยน่าสงสาร พวกเราเป็นสหายในเมื่อเป็นสหายก็ไม่ควรมองเจ้าตกสู่เหวลึกอยู่เฉยๆหลี่ซุนซีกล่าวด้วยรอยยิ้มพร้อมกับพาคนทั้งสองหลบขุมกำลังป้องกันของตระกูลซั่งหยางที่ทยอยกันออกมา โดยอาศัยการทำนายของหยกลี้ลับ เหลียนจีซาบซึ้งจนน้ำตาเอ้อพูดอะไรไม่ออกแต่ซุนเมิ่งที่เห็นภาพนี้อยู่ด้านข้างกลับเม้มปาก ตอนนั้นหลี่ซุนซีก็หลอกเขาแบบนี้เช่นกัน ทั้งสามมีความเร็วอย่างน่าประหลาดไม่นานก็ออกจากป่าไผ่เข้าสู่อาณาเขตเนินเขาจากนั้นก็ผ่านปากถ้ำที่ขนาดแตกต่างกันหลายแห่ง ในที่สุดเงาร่างของแขกเรือจำนวนมากของตระกูลซั่งหยางก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าการซ่อนกลิ่นอายด้วยความสามารถของหยกลี้ลับ เพื่อเข้าไปปะปนกับแขกก็แค่ความสามารถพื้นฐานขอแค่เข้าไปอยู่ท่ามกลางแขกได้ก็จะปลอดภัยขึ้นมาก ทั้งสามซ่อนตัวพร้อมพุ่งไปยังหอที่แขกเรืออยู่ ระยะห่างยิ่งมายิ่งใกล้ ฟิว ทันใดนั้นมีเงาคนสีขาวเงินสายหนึ่งลอยมาจากที่ไกลๆแล้วทิ้งตัวลงบนพื้นตรงหน้าทั้งสามอย่างหนักหน่วง คนคนนี้เป็นสตรีวัยเยาว์ที่สวมเกราะน้ำแข็งสีขาวไว้ทั้งร่างเพียงแต่ว่าตอนนี้ผิวบนแขนสองข้างถูกถลกออกเลือดสดๆไหลรินท้องน้อยถูกแทงเป็นรูขนาดเท่าปากชามจนเห็นอวัยวะภายในที่ขยับอยู่ด้านใน เกราะน้ำแข็งบนตัวนางมองออกได้ว่าตอนแรกงดงามยิ่งแต่ตอนนี้เหมือนกับเป็นเกราะที่พังไม่มีชิ้นดีเหลือแค่ครึ่งเดียวที่ยังเกาะอยู่บนตำแหน่งไม่สำคัญและตรงตำแหน่งสำคัญถูกทำลายไปหมดแล้ว อินจือเมื่อหลี่ซุนซีเห็นคนคนนี้ก็แตกตื่นรีบพุ่งเข้าไปประคองนางด้วยมือข้างหนึ่ง เจ้าเป็นอะไรไหมอินจือ นางเป็นสหายที่ร่วมปฏิบัติการกับเขาในช่วงเวลานี้เล่ออินอสรพิษผนึกน้ำแข็งเดิมทีนางเป็นยอดฝีมือพเนจรผู้โดดเดี่ยวมีวิชาแท้กับวิชาลับเร้นกายที่ไร้กาจถึงขีดสุด นางกระอักเลือดออกมาหลายคำหยัดกายลุกขึ้น ยังไม่ตาย ยังไม่ตายแต่ก็ห่างจากความตายไม่ไกลแล้วซุนเมิ่งที่ไม่ถูกกับนางมาโดยตลอดเยาะเย้ย แต่ก็เอาร่างกายบังไว้ด้านหน้าอินจือโดยไม่รู้ตัวพร้อมทั้งสอดสายสายตาไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ซุนจือเจ้าอยากให้ท่านย่าของเจ้าตายขนาดนี้เชียวหรือไม่รู้หรือว่าก่อนหน้านี้ท่านย่ารักเจ้าขนาดไหนอวินจือโต้กลับอย่างแน่วแน่แสดงความปากร้ายอย่างเต็มที่ ซุนเมิ่งอดกลั้นไว้ไม่หันกลับไปกระทืบนางจนตาย ถ้าครั้งนี้เจ้าไม่ตายกลับไปข้าจะทำให้เจ้าเห็นดีแน่ ถ้าครั้งนี้ไม่ตายข้าจะเผากระดาษให้เจ้าเองไม่ต้องห่วงใบหน้าของอินจือซีดขาวแต่ปากยังไม่ปราณีปราศัย พวกเจ้าสองคนเอาจริงเอาจังกันหน่อยได้ไหมหลี่ซุนซีเห็นดังนั้นก็อยากด่าคนบ้างแล้วรอพวกเราออกไปได้ก่อนค่อยว่ากัน ข้าจริงจังแล้วเพียงแค่รู้สึกว่ารอบนี้หนีไม่รอดแน่ จึงอยากกล่าวถ้อยคำที่อยากกล่าวออกมาให้หมดก่อนตายใบหน้าของอินจือเรียบเฉยใช้มือข้างหนึ่งอุดปากแผลตรงหน้าท้องของตัวเอง เพื่อให้มันสมานตัวด้วยความเร็วสูงแต่อาการบาดเจ็บที่สาหัสอย่างแท้จริงของนางไม่ใช่ตรงนี้หากเป็นพลังประหลาดสายหนึ่งที่ถูกซัดใส่เข้ามาในร่างเป็นพลังอันแข็งแกร่งที่มีเฉพาะในตระกูลซั่งหยาง ปกติเจ้าเชื่อมั่นในตัวเองมากไม่ใช่หรือทำไมครั้งนี้ถึงมองโลกในแง่ร้ายนักซุนเมิ่งอดหันไปมองนางไม่ได้ นั่นเป็นเพราะนางรู้แล้วว่าพวกเราแตกต่างกันมากขนาดไหน พริบตาที่ซุนเมิ่งหันหน้าไปเงาคนสีขาวสายหนึ่งก็โผล่ขึ้นตรงหน้าเขาตอนไหนก็ไม่ทราบ คนผู้นี้เหมือนเขาย้ายมาในพริบตารอบๆเป็นเนินเขาเปิดโล่งที่มองเห็นได้ไม่มีสถานที่ให้คนซ่อนตัว แต่ว่าเขากลับโผล่ขึ้นมาตรงหน้าคนทั้งสี่อย่างกระทันหันและไร้เค้าลางแม้แต่น้อย นี่เป็นบุรุษอาภรณ์ขาวที่สวมกวนหยกสีขาวทรงสามเหลี่ยมใบหน้าซึมเศร้าอยู่บ้างมีรอยแผลเป็นบนแก้มซ้ายที่เหมือนกับถูกสัตว์ร้ายข่วนใส่ ร่างกายผอมบางถือพู่กันเหล็กยาวครึ่งมีเล่มหนึ่ง จิตรกรของตระกูลซั่งหยางหลี่ซุนซีตกใจอดถอยหลังไปก้าวหนึ่งไม่ได้ใบหน้าเคร่งขรึมลง เก้าตระกูลขุนนางล้วนมีเครื่องมือทำศึกระดับสูงสุดของตัวเองเช่นตระกูลหลินมีเทพนางแอ่นตระกูลซั่งหยางมีตุลาการทว่านักรบระดับสูงสุดเหล่านี้ไม่มีทางเคลื่อนไหวเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆในยามปกติพวกเขาทุกคนมีอาณาเขตที่ตัวเองต้องดูแลผู้นำสักคนไม่อาจลงมือง่ายๆดังนั้นในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เล่าลือกันในหมู่มือดีระดับต่ำส่วนใหญ่เป็นกองกำลังเคลื่อนที่ของเก้าตระกูลที่ระดับอ่อนแอกว่าหนึ่งขั้น แม่ทัพที่รับหน้าที่ป้องกันในตระกูลซั่งหยางถูกเรียกรวมกันว่าจิตรกร มีแต่ยอดฝีมือระดับฉลักในขอบเขตพันธนาการเป็นต้นไปเท่านั้น จึงจะมีสิทธิ์รับตำแหน่งจิตรกรโอกาสที่จะเลื่อนจากระดับฉลักถึงระดับอสรพิษมีไม่ถึง1 ใน 100ส่วนยอดฝีมือส่วนใหญ่ติดอยู่ในระดับฉลักหรือสัตลักษณ์ตลอดกาลบ้างก็แก่ตายในสถานที่กักตัว เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตระกูลขุนนางหรือสำนักก็ไม่มีข้อแตกต่าง ดังนั้นนี่จึงทำให้คนของกลุ่มจิตรกรมีไม่มากนัก ชื่อเสียงที่มีจึงเหนือกว่าตุลาการไปโดยปริยาย เป็นอย่างที่คิดไว้ข้าเพียงแค่ให้นางหนีไปเรื่อยๆดูว่าจะตกสหายของนางสัก 2-3 คนได้หรือไม่คิดไม่ถึงว่าจะสำเร็จจริงๆบุรุษอาภรณ์ขาวกล่าวอย่างราบเรียบ หลี่ซุนซีที่ใส่หน้ากากยังดี เพราะกลิ่นอายบนร่างเร้นลับจึงไม่มีใครสัมผัสออกว่าสถานะของเขาคือผู้ถือครองหยกลี้ลับ แต่คนที่เหลือไม่เหมือนกันแล้ว โดยเฉพาะตอนที่จิตรกรเห็นเหลียนจีที่อยู่ด้านหลังของพวกเขา ที่แท้ก็เป็นนางโจรนี่เองที่วางแผนชั่วจิตรกรหัวเราะเย็นชาถึงกับตีชิงตามไฟโจมตีตระกูลสร้างหยางของเรา เขาถือพู่กันเหล็กพร้อมกับย่างสามขุมเข้าหาคนทั้งสี่ ครั้งนี้ยุ่งยากแล้วพวกหลี่ซุนซีถอยหลังติดต่อกันแม้ว่าจะมีซุนเมิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาสี่คนแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ด้านนอก หากอยู่ด้านในหอปัญญาอันเป็นอาณาเขตขุมกำลังของตระกูลสร้างหยาง ถ้าหากเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วถูกรั้งตัวไว้ล่ะก็ ที่นี่ข้าจัดการเองพวกเจ้าหนีไปก่อนซุนเมิ่งเดินออกไปอย่างแน่วแน่พร้อมกล่าวเสียงเย็นชา หนีหรือมีข้าอยู่พวกเจ้ายังคิดหนีอีกหรือจิตรกรพลันพุ่งตัวไปด้านหน้าเอี้ยวตัวพลางแทงพู่กันใส่ซุนเมิ่งจากด้านขวา ยอดฝีมือของตระกูลขุนนาง ความจริงนอกจากใช้วิชาเร้นลับแต่ละชนิดเป็นท่าไม้ตายแล้วปกติพวกเขาจะใช้วรยุทธ์พื้นฐานวรยุทธ์พื้นฐานของพวกเขาแตกต่างกับคนทั่วไปทักษะการเคลื่อนไหวของพวกเขามีรูปแบบเฉพาะตัวเป็นส่วนใหญ่ เพื่อแสดงความได้เปรียบในพลังทางสายเลือดของตัวเองให้มากที่สุดคนธรรมดาเลียนแบบไม่ได้ ตอนนี้การเคลื่อนไหวของจิตรกรเป็นเช่นนี้ เขาอ้อมผ่านการขัดขวางของซุนเมิ่งได้อย่างน่าประหลาดก่อนจะสะกิดพู่กันใส่เบาๆ ฟู่ แสงสีดำมีพิษร้ายหย่อมหนึ่งระเบิดออกมาซุนเมิ่งใช้มืออีกข้างที่กลายเป็นสีทองแดงอมเหลืองต้านรับไว้ เครง เกิดเสียงดังลั่นตอนสองฝ่ายปะทะกันอย่างรุนแรง ใบหน้าของซุนเมิ่งเปลี่ยนไปในทันทีเขาแค่นเสียงคำหนึ่งรู้สึกได้ว่ามีพลังอันดุร้ายสายหนึ่งไหลตามฝ่ามือไปถึงหัวใจ เขาอดกลั้นไม่ไหวอ้าปากกระอักเลือดออกมา ไป หลี่ซุนซีตัวสั่นข่มกลั้นไว้ไม่พุ่งเข้าไปอุ้มอินจือไว้ก่อนจะพาเหลียนจีหนีไปอีกทาง โง่เง่าร่างของจิตรกรพลันทะลวงผ่านการป้องกันของซุนเมิ่งได้อย่างพิสดาร แล้วสะกิดพู่กันใส่หลี่ซุนซี ข้ายังไม่ตายไสหัวไปสะอินจือที่อ่อนแออิดโรยพลันระเบิดพลังออกมา แส้พิสดารเส้นหนึ่งที่เหมือนแสงสีขาวเกี่ยวสองขาของจิตรกรเอาไว้จากด้านล่างอย่างฉับพลัน นี่มันจิตรกรเสียสมดุลใช้มือข้างหนึ่งยันพื้นแล้วตีลังกาหลายครั้งก่อนจะร่วงลงบนพื้นอย่างมั่นคง ทว่าแส้เส้นนั้นยังคงมัดขาเขาไว้ไม่อาจแกะหลุด ข้าซ่อนฝีมือไว้นานเพื่อรอโอกาสนี้นี่แหละอินจือหัวเราะอย่างเย็นชาถูกอสรพิษผนึกน้ำแข็งของข้ามัดร่างไว้ต่อให้เจ้าดิ้นหลุดจากพันธนาการของแส้พลังก็จะลดลงถึงระดับที่ยากรับไหวอยู่ดี นางกำแส้ในมือแน่น สีหน้าเหี้ยมเกรียมขึ้น ตอนนี้ไปตายซะอินจือกับซุนเมิ่งพุ่งเข้าหาจิตรกรพร้อมกัน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ